การเดินทางของชีวิตที่เราเลือกเดินอาจบอกตัวเองได้ว่าเราได้พบกับสิ่งที่ต้องการและไม่ได้พบกับสิ่งที่หวังไว้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นจริงเสมอตามที่มีคนกล่าวไว้ว่า ตลอดเส้นทางของการเดินทางมีคุณค่าให้ได้พบเจอเสมอ หากเรามองเห็นมัน หากเปรียบเทียบกองทัพเรือคือเรือหลวงเรือรบในราชนาวี ซึ่งต้องมีผู้บังคับการเรือส่งต่อหน้าที่กัน เพื่อพาเรือพร้อมลูกเรือลำนั้นทำหน้าที่ต่อไปในทะเลได้อย่างสำเร็จลุล่วงในภารกิจโดยปลอดภัยแต่สำหรับกองทัพเรือนั้นยังต้องการอะไรที่มากกว่าการทำหน้าที่ นับตั้งแต่ต้นปีงบประมาณที่ผ่านมากองทัพเรือยังคงมีการสานต่องานด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าเราต้องผ่านมรสุมหลายประการเช่นข้อมูลข่าวสารที่สร้างความคลาดเคลื่อนสับสนของกองทัพเรือให้แก่พี่น้องประชาชนจนกระทบต่อการพัฒนากำลังรบ และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ปรากฏออกมามีผลกระทบอย่างเป็นรูปธรรมคือการระบาดของโควิด -19
อาคารละ80 เตียง
และในที่สุดพลังสามัคคีพลังราชนาวี คำขวัญนนี้ที่พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือมอบให้แก่กำลังพลของกองทัพเรือก็สามารถสร้างพลังในการรับมือกับเรื่องต่างๆที่ถาโถมเข้ามาได้เป็นอย่างดี ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการพลังที่จะรับมือกับวิกฤตและความยากลำบากที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ผู้นำกองทัพเรือก็ได้ปฏิบัติตามแนวคิดดังกล่าวด้วยตัวเอง ภาพของผู้บัญชาการทหารเรือที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับกำลังพลอย่างเคียงบ่าเคียงไหล่เป็นที่ประจักษ์แก่พวกเรา รวมถึงนโยบายสำคัญที่ผู้บัญชาการทหารเรือได้ให้ไว้เมื่อต้นปีงบประมาณที่ผ่านมา เมื่อได้ปฏิบัติให้สำเร็จตามเป้าหมายก็จะทำให้กองทัพเรือเราผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีและเกิดการพัฒนาอย่างแน่นอน จะเห็นได้ว่ากองทัพเรือยังคงต้องเดินหน้าด้วยความจำเป็นในการพัฒนาหลายด้านไปในเวลาเดียวกัน การพัฒนากำลังรบในมิติที่ขาดอยู่การฝึกขนาดใหญ่ที่จะต้องมีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยให้เกิดความชำนาญ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ต้องเกิดขึ้นและต้องสำเร็จการรับมือกับวิกฤตของประเทศที่เกิดขึ้นในปัจจุบันซึ่งเราจะต้องรับมือกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับกองทัพเรือเองโดยตรงด้วย การมีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนับแต่ต้นปีงบประมาณถือได้ว่าพวกเราทุกคนมีส่วนร่วมตั้งแต่ในระดับการปฏิบัติจนถึงระดับยุทธศาสตร์ ตลอดชีวิตการทำหน้าที่ในกองทัพเรือของพวกเรา เชื่อได้ว่า มากกว่าครึ่งหนึ่งคือสิ่งที่ไม่เคยคิดไว้ก่อนล่วงหน้าว่าจะได้มีโอกาสทำหน้าที่เหล่านั้นและก็คงไม่น้อยที่เห็นว่ายังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขพัฒนาและเดินหน้าต่อไป การเปลี่ยนแปลงคือส่วนหนึ่งในการพัฒนา การคงไว้คือคุณค่าที่มีอยู่ในตัวตนด้วยกองทัพเรือคือองค์กรที่ต้องได้รับการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นไปตามเทคโนโลยีและภัยคุกคามต่างๆที่เกิดขึ้นจริงรวมทั้งการที่กองทัพเรือเป็นกองทัพที่มีเกียรติภูมิพี่น้องประชาชนมีความภาคภูมิใจ หากเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ก็อาจกล่าวได้ว่าการนำพากองทัพเรือภายใต้การมีส่วนร่วมของพวกเรานั้นมีหนทางที่มองเห็น และก้าวจากนี้ต่อไปกับก้าวที่สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยการทัพเรือคือก้าวที่สำคัญยิ่ง เพราะช่วงเวลาที่พวกเรามารวมตัวกันเพื่อทบทวนและศึกษาในอันที่จะแสวงหาความมั่นใจบนหลักการและข้อเท็จจริงณสถาบันแห่งนี้จะทำให้พวกเราคือกำลังสำคัญที่จะร่วมกันนำพากองทัพเรือรวมทั้งองค์กรของท่านสำหรับท่านที่มาร่วมเดินทางด้วยกัน สู่เป้าหมายในยุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้ และวันนี้ขอให้เป็นอีกวันที่เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยผลักดันให้พวกเราทุกคนก้าวเดิน